สวัสดีครับทุกท่านที่เคารพมาผมอยากได้แค่นี้ พอเลยแล้วก็แต่งภายในเป็นสีฟ้าก็ได้ MiTH ก็ต้องมีสีเหลืองโอ้ยอย่าไปบ้าสังกัดขนาดนั้นน้องเอาสีที่ตัวเองชอบกูชอบสีฟ้าสังกัดกูก็รักแต่กูชอบสีฟ้าไอ้ฝัดเข้าเลือดเลยเฮียกรีดมาเป็นสีเหลืองกรีดมาเป็นสีเหลืองเลยมั้งไอ้ฝัดแหมคาร์บอนนะไหนวะคาร์บอนที่ไอ้กรีนมันลงคลิปใช่ไหมนี่หรอที่กรีนมันเด็กแว้นนะดิแชทกรีนมันเด็กแว้นเก่านะเว้ยทุกวันนี้มันยังมีสายเลือดแว้นอยู่นะเว้ยผมแบบทรงแว้นแว้นหน้าจีนๆอ่ะแล้วก็ดูดบุหรี่อ่ะอย่างนั้นเลยกรีนอ่ะแต่ทุกวันนี้มันเลิกแล้วนะดีมากเลิกกินเหล้าเลิกสูบบุหรี่ละโคตรดีส่วนผมไม่เคยครับไม่มีนะครับบุหรี่เหล้าเลิกไม่มีนะครับผมไม่มุ่งเลยนะเขาบอกว่า step up ไปก่อนใช่ไหมซื้อให้หมดถูกป่ะครับ เขาเรียกว่า test ดวง test ดวง วู้ฮู้อ๋ออันนี้เปิดแล้วได้รถได้อะไรพวกนี้เลยเราต้องเปิดอันนี้ก่อนเพื่อหาอันนี้ ขอสัก10กล่อง วัยรุ่น ฮัลโหล YouTube สวัสดีทุกท่านไป อันนี้เป็นแต้มนะไม่ใช่กล่องไม่ค่อยดี เอา ไม่ใช่อันนี้มันกล่องธรรมดามันต้องเป็นกล่องกลมๆสี่เหลี่ยม ยังไม่ได้นะกล้องบังเหรอโอเคเดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะ ไป โอ้ยสีทองอะดิ หนึ่งกล่อง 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 เฮ้ย มันต้องได้กล่องแบบนี้เว้ยหนักอยู่นะ สงสัยจะไม่จบแค่นี้กูดูทรงละ หนักละ โอ้โหหนักจริง เฮ้ย เฮีย สองกล่องมีอันนี้สองกล่องมีแน่นอนไป เฮ้ยสองกล่องนี่โอเค โอเคอยู่นะโอเคอยู่นะสองกล่องนะขออีกสักทีหนึ่ง หนึ่งกล่อง ยังไม่มานะ โอ้ยมาอีกแล้ว กล่องครึ่ง แต่ว่าที่ผ่านมาเราได้ครึ่งกล่องมาแล้วมันจะกลายเป็นสองกล่องเหมือนเดิมไป โอ้โห กล่องเดียวเฮ้ยชุดอาจจะเท่มั้งเนี่ยมา6แล้วว่ะ10อาจจะไม่ใช่เรื่องยากหรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องที่ใช่ ไม่ได้แฮะ มาอีกกล่องครับ7แล้วนะแชท7แล้วนะ8ไม่มีนะครับ โห แย่ว่ะ งี้แย่คำถามคือเราควรเปิดทีละ10หรือยังไงถ้าทีละ10เนี่ยเราต้องเติมนะถือว่าออเดิร์ฟ ถือว่าออเดิร์ฟ ห้าเลยละกันไอ้เหี้ยไม่ไหวเหมือนกันว่ะ บางทีอ่ะ จบเลยปะสีฟ้า คันที่เราอยากได้จบเลยปะคนดู เฮียโบกธงซะเฮ้ย อาจจะยังนะอาจจะยังนะ ขออนุญาตเติมแป๊บหนึ่งโอ้โหรั่วเลยวะ มาดูเรื่องกระเบื้องยายนง
นะครับสิริมันเล่นน้ำลายรือรือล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 ือรือแก
สเต็ปหมดแล้วเราต้องซื้ออันไหนต่ออันนี้เหรอครับ55กล่องเหรอโอ้ ไป เดี๋ยวก็รู้ โอ้โหเฮียนึกว่าไม่ได้สักกล่องกูร้องเลยนะ ดอกเมื่อกี้ เบกอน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  ล่อเขาเรียกล่อ ล่อไปอีกที อ่าฮ่าเกลือจัดดอกนี้เกลือจัดไป ทองสี่เป็นอย่างต่ำแล้วกล่องมาสองเลยทีนี้กล่องมาสองเลยทีนี้ โอ้ย ของดีจัดมาให้3ระบบล่อยังใช้ได้ดีอยู่เอาหน่อยวะ ฮึบ โหไม่มีกล่องเลยวะปล่อยสักนิดนึงได้ปะ ขอสักสองกล่องได้ปะ โหเฮียไม่มีกล่องเลย มาดิ กล่องเดียว แล้วเรามี9กล่องเอาแต้มไปซื้ออะไรได้บ้างทำไมนี่มันถึง 5,000 เลยวะแชทอ๋ออันนี้เป็นแค่ชุดสี ก็คือถ้าเราจะซื้อรถก็คือต้องซื้อพวกนี้หรอแปลว่าคันนี้คือสุด ถูกปะก่อนอื่นเลยคือเราต้องได้รถก่อนไม่ใช่หรอวะสมมติว่าผมแต่งตัวท็อปล้อผมชอบสีดำนะผมไม่ชอบล้อสีฟ้ามันตลก เงี้ยหรอ ไม่ได้ต้องงี้เท่านั้น 3,300 ได้สี 5,000 ได้รถโหเฮียจบเลยปะ จัดให้หน่อยได้ปะ ไปเลยละกันที่เผลอ จบให้หน่อยจบให้หน่อยวะ ลูกพี่ ขออนุญาตดกโกโก้ก่อน
ดูจากทรงแล้วอาจจะไม่พอนะและอาจจะเติมเพิ่ม
Again and again รอบนี้กูเปิด10รอบนี้กูเปิด10ขออีก2กล่อง ยังขออีก2กล่อง รอบนี้กูเปิด10ยังอีกโอ้โห เฮ้ย ผมคิดว่าเราว่าที่เผลอไม่ดีสัตว์ พอญาต5ทองเอาแล้วมึงเอาแล้วมึง5ทองเนี่ยแหละรู้เรื่อง ไม่มาตอนนี้จะมาตอนไหนวะแชทผมถามหน่อยดิ5ทองเนี่ยฮะขวาล่างไปก่อน มันช่างเป็นสีที่โปรดปราน ไอ้หมอสีแดงมันมาก่อนมันจ้ามันจ้าจ้าจ้าซะเหลือเกิน เป็นไง เบรกแดงมาแล้วนะขอฟ้าตามมาแล้วต่อได้รถฮึบ เอาไปก่อน1คันน้องเอาไปก่อน1คันอย่าเพิ่งหาตัวท็อปเอาไปก่อน1คันไปใช้ขำๆไปใช้ขำๆก่อน ไอ้รถคันนี้มันล้อทองอะดิใช่ป่ะแต่มันยังไม่ใช่สปอร์ตนะรอบนี้ผมให้คนดูเลือกบ้าง ซ้ายขวาบนขวาล่างเอาไหนผมเห็นแชทอันไหนเยอะสุดผมจะเอาอันนั้นนะ ซ้ายเยอะนะขวาร้ายซ้ายดีคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับคุณผู้ชมสีฟ้า มันก็ ไม่ใช่สีเหลืองอะนะก็ฟ้าแหละ เฮ้ยกูรั่วเลยว่ะ บนกับล่างอะแชทพร้อมกันเหรอเฮ้ยหรือว่าพร้อมกันวะหรือว่าทีละอันคนดูอันไหนทรงดีกว่ากันถ้ามันต้องจบมันต้องจบที่มือกูใช่ปะล่ะสมกะโตสมาลากะเตสมากะเตสมาลากะโต Bugatti Bugatti ตัวท็อปรถสีฟ้าไป โอ้โห มาเหลืองมาแดง ไม่มีฟ้าไม่มีฟ้า ไอ้สัตว์เอ้ยถ้าเป็นฟ้านะ happy เลยแต่อันนี้เราไปย่อยได้ทำไมเวลาอยากได้อะไรมันจะไม่ได้เสมอเลยวะโอเคไม่เป็นไรเรามีแต้มย่อยรถเหรอมึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายให้กูย่อยรถอ่ะนี่แล้วก็นี่ยังนะยังยังนะยังยังยังอ๋อต้องเลือกกด special เหรอ เงี้ยเหรอ ถูกป่ะแค่นี้เลยนะโอเค หล่อนชิบหาย แล้วช่องเรามันจะไปพออะไรวะแชทใช่ป่ะมันจะไปพออะไร มันต้องมีถงมีแถมกันหน่อยอีกสักนิดอีกสักหน่อยให้กระชุ่มกระชวย โหหนัก โอ้โหให้กูกล่องเดียว อ่ะสองกล่องก็ยังดีวะขอสีฟ้าไม่ก็สปอร์ตไปเลยขอสีฟ้าไม่ก็สปอร์ตไปเลยฮึบทอง ขออนุญาตจิบโกโก้ชิวๆนะมันได้ละอันนี้สปอร์ต เมื่อกี้ผมเห็นปีกสปอยเลอร์ข้างหลังมา สดชื่นว่ะของจริงเขาเป็นยังไง อะไรนะฮัลโหลพี่สั่งสีฟ้าครับผมส่งให้พี่ผิดเหรอพี่เออดิน้องพี่สั่งสีฟ้างั้นพี่สั่งใหม่ได้ไหมอ่ะผมเพิ่งสั่งมาจากอเมริกาพี่มันคืนเงินไม่ได้ครับพี่ ส่งล็อตใหม่มาน้องของถึงหน้าบ้านแล้วพี่เปิดเลย ถ้าเราซื้อ 5,000 สีฟ้ายังไม่ได้น้าบอยเป็นคนสุดท้ายในกำแพงที่ผมซับเลย เอ้าไอ้เหี้ยดีใจดีไหมเนี่ยขอบคุณมากครับทำไมซับผมช้านะไงผมไม่ถูกใจเหรอผมหยาบคายเกินไปเหรอขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับแซวเล่น
ที่กินโกโก้หรือน้ำท่อมครับฮ่าฮ่า
โกโก้โกโก้แบร์เฮาส์ขายน้ำท่อมด้วยเหรอ <laughs> ต้องอีกเท่าไหร่ถึงจะได้สีฟ้า
ชงโกโก้ซองละ5 บาทเอาไปใส่แก้วทำเป็นติดแบรนด์
เออพวกมึงต้องปั่นดีวะ
สั่งใหม่ได้ไหมครับทางร้านส่งสีผิดขออภัยด้วยครับ ก็มาดีไอค่ายมวย
เฮียเติมอีกอะ
มาดีวาค่ายบัญชาเมฆ
ไอ้เหี้ยมัน donate คุยกันเองป่ะเนี่ยเปิด donate อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนี่หว่ายอดกระเตื้องดีเหมือนกันไม่มีคน donate นานละจัดมาละแจมๆนั้นเราเอาถ้าเราซื้อนี่ปั๊บ 5,000 เราขาดอีก 3,000 เลยนี่หว่าแชท จัดชุดใหญ่ไปอีกชุดหนึ่ง
โลต่ำกว่า 10 บาท
ขอหน่อยวะเพื่อน โห มึงไม่มีให้กูสักกล่องเลยเหรอวะ เออล่อ ขาวจัดขาวจัด สวยครับอันนี้คือสวย มาละอันนี้มาละ อันนี้มาละสองกล่อง มีให้เห็น ไม่มีสักกล่องเลยเฮีย ย้ำเขาเรียกย้ำเขาเรียกย้ำ เขาเรียกย้ำไอ้เฮียไม่มีสักกล่องย้ำไปอีกที ย้ำไปอีกที โอ้โห เออเอาอย่างนี้มาดิอย่างนี้มาอีกสองกล่องดิถ้าทรงเนี้ย
แค่15 บาทอย่าของนะน้อง
มาแล้วดิแล้วยังไงสีทอง สีทองครับตรงนี้เป็นยังไงมันเข้าสูตรเข้าตำราเหมือนเดิมตำรามิโนรุในการเปิดกาชาจำไว้นะน้องๆคำไหนคำนั้น สปอร์ตมาให้พี่เลยจบเลยถ้าสปอร์ตมาเนี่ยพี่จะเหลือ point ไปแลกสีมีทุกอย่างถูกปะนะโทรไปยืนยันออเดอร์เออว่ะโทรหาน้องก่อนฮัลโหลครับน้องฮัลโหลครับพี่สั่งพัสดุปะครับพี่ฮัลโหลครับพี่น้องพี่ขอสีฟ้าน้องขอสีฟ้าพี่ขอสีฟ้ากับรถสปอร์ตน้องจัดให้ครับพี่ รอบนี้จบด้วยตัวผมเองคนดู สีฟ้าไปก่อนเลย เนี่ย donate เนี่ยอาจจะบังแต่เสื้อข้างในสีฟ้านะครับขอรถสีฟ้าสเปรย์ของแต่งอ่ะ interior ข้างในอ่ะน้อง Brembo เบรกขอเป็นสีฟ้า ไม่เหลืองเหมือนเดิมไม่เหลืองไม่แดงเลยฟ้าล้วนๆเฮ้ย ให้คนดูเลือกซ้ายกับขวารอบนี้เราไม่มีเปิดอละมีคนสแปมขวามาเยอะมากนะขวาเยอะกว่านะครับอันนี้คนดูเลือกนะ ของจริงนี่หว่าไอ้หนุ่มเฮ้ยไอ้เหี้ย นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นครับเนี่ย มันเหลือเลยอะดิปะโถ ฮัลโหลครับพี่ผมส่งพัสดุถูกป่ะครับพี่ให้น้องถูกใจพี่เลยอ่ะใช่เลยอ่ะคันนี้แหละน้อง sport car ขออนุญาตนะน้องชายพี่ขออนุญาตเลยนะขออนุญาตนิดนึงนะน้อง คอเป็นไรอ่ะ คอเป็นไรอันนี้รถอะไรอ่ะแท็กหาเยกีนด้วยเอสคิลิเซียอันนี้รถอะไรอ่ะ <laughs> ไหนไหนก็ไหนไหนนะไหนไหนก็ไหนไหนละใช่ปะ สีฟ้าชัวชัวฟ้าแน่ๆถูกปะจบสวยเลย คิว ขอบคุณมากสีฟ้าจบสวยจริงฟ้าชัด เคลเอ้ไปช็อปอะไรดีวะ อ้าวแล้วรถอีกคันนึงอะรถอีกคันนึงมันไม่เห็นต้อง craft เลยวะแชทไอ้รถคันนั้นมันหายไปไหนแล้วอะอ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไม่ได้ใช้เฮ้ยรถในสต็อกเนาะเผื่อคันนี้พังเข้าสู่แล้วเอาคันนี้ออกมาใช้ไงถูกปะล่ะคิดถึงในอนาคตหน่อยดิเผื่อรถมันพังอะไปให้ยงให้ย่อย บ้าปะเนี่ยผมย่อยอันนี้ก่อน ถูกไหมไอเลกูล่าเราผมว่าเราน่าจะมีเยอะนะโอเค กลับมาที่เลกูล่าอย่างนี้เลยถูกปะโอเค ได้อีกทีนี่หว่า อ๋อยังไม่ได้กดเหรอโทษที โทษทีโทษที เนี่ยบานเลยคนดู โอเคเหลือโถ หมด Craft item เสร็จละ craft สีเหรอเหลืองเราต้องเอาล้อมาอ๋อติ๊กเฉพาะล้อได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวถามนิดนึงถ้าติ๊กเฉพาะล้ออ่ะแล้วเรา craft ไปแล้วอย่างอื่นยังอยู่ปะเนี่ยหายหมีสัตว์ดีนะกูถามแชทก่อนไอ้เหี้ยดีนะกูถามก่อนใครไว้ไอ้เหี้ยมันพิมพ์ไอ้สัตว์เอาปากมาตบดิ เกือบแล้วไอ้เหี้ยสมมติกูกดไปนะโอเคโอเคโอเคปั๊บ นะนะนะ อันนี้ซื้อเลยนะครับคุณผู้ชม ซื้อแล้วก็ต้อง craft อีกเหรอวะเกมเฮียอะไรวะเนี่ยทำไมซื้อยังต้องมา craft อีกวะอ๋อซื้อแล้วได้เลยอ๋อโทษทีโทษทีเกมดีนี่ใช่ปะล่ะเกมดีคุณภาพดีอยู่ตรงไหนวะที่แต่งรถถ้าสมมติผมซื้อเบาะ point มันจะเหลือ 2,200 เว้ยทีเนี้ย 2,200 เราจะไปทำอะไรวะแชทเอาเป็นว่าผมแลกนี้ก่อน โอเค ขอแต่งรถก่อน เฮีย เท่ไป ลูกพี่ รถเสร็จแล้วเอารถไปโชว์ข้างหน้ายังไงนะล็อบบี้ edit lobby เฮีย ตึงไป ร้านค้า 2,000 จอดรถได้ 5 คันใช่หรอผม craft คันนี้ด้วยแล้วเอาสี ruby อ่ะแล้วไปจอดโชว์อย่างเงี้ยได้ไหมอ่าฮ่า นั้นขออนุญาตติดหรูไอสัตว์ นี่เหรอ นู่นๆไปอยู่ไกลสุดเลยรูบี้มาจอดมุมนี้สวย ไปว้าวเอโอซาปาเลโกเลโกตึงหนึ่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 งแต่นะเราต้อง craft รถก่อนถูกไหม 2,500 ขาดอยู่255ตรงนี้หาได้จากไหนไปย่อยสีส้มที่ได้มาอ๋อ เออผมไม่อยากเปิดแล้วอะประเด็นอะ
ใช้แต้ม BP ซื้อได้ครับ ถ้าโควต้ายังเหลือ
เออว่ะคือ BP มันได้ทำอะไรบ้างปะคือผม ID ผมไม่ค่อยมี BP ไงคนดู เฮีย150แต้ม
BP เอาไว้ให้พวกสายฟรีได้ลุ้นครับ55
เผลอๆมาอีกขอบคุณ donate ครับ Thank for donation นะครับเผลอๆมาอีกกล่อง ต่อยอดต่อยอด หมดแล้วดิขาดอีก85 85เอาเราย่อยนะเนี่ยก็100พอดีสีส้มเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วหรือว่าย่อยชุดดีกว่าวะชุดนะ เนี่ยพอดี มาแล้วดิ เชี่ย ไม่ได้ แต่ตรงนี้ดู balance กว่าจอดข้างๆ2คันเหรออย่างเงี้ยเหรอไม่ต้องโชว์อย่างเงี้ยเหรอนะครับรถอื่นเติมในช่องให้ครบเหรอ เฮีย AMG คันเนี้ย AMG คนดูเฮียรถถังอะ เป็นไงแชท ตึงวะ โคตรต่านไอ้เฮียอยากมีที่จอดรถเพิ่มว่ะ โคตรเฟี้ยวถึงเวลาไอ้สัตว์เล่นกดลงไปโดดไม่ถึง1 นาทีตายห่ากดใหม่เหมือนเดิมลุย ฟาร์มก่อน เดี๋ยวไปขับรถเดี๋ยวตายไม่ได้เล่นนานนะครับเล่นในรอบเดือนเลยนะ เหมือนเดิมช้าเหมือนเดิมทำอะไรช้าเหมือนเดิมกู โหครบจัด มาแล้วดิใช่คันนี้หรือเปล่าวะ โหไม่ใช่เฮีย โหรถต้องมากมาย อ้าว มาแล้วดิ เฮีย เฮียเป็นไงสปอยเลอร์หลังขึ้นนะดิ โอ้โห เฮียมันเท่ไปแชทดูดิเฮียล้อดำแม็ก โคตรใช่อ่ะ แชท แป๊บหนึ่งนะผมจัดให้แจ่มๆนะคนดู เฮ้ย โหไง โอ้โหดูดิ อาปาเซปุติโปเตปานะนาโซนาโซ เอปาลิซูนิซูลิกาลาวาลาโวเลโกอาปาเตโปเดโปวาโอเวโออาปาเลโก วาโอวา คนดูละอันเก่ากูปรับไงวะแชทนะ ภายในเหรอ เชี่ยภายในเป็นดิจิตอลด้วยคนดูดูดิ เห็นนะด้านซ้ายอ่ะด้านซ้ายอ่ะเห็นนะ เฮีย อันนี้อะไรเบาะ เชี่ยเสียงรถตดนี่หว่า เพื่อนเพื่อนมันนั่ง ใจเย็นๆน้องค่อยๆเฮียทีละคนน้องเฮ้ย ตุ๊กตาหน้ารถพี่ใจเย็นสิครับพี่ให้หนูนั่งได้ทุกคนนะคะใจเย็นค่ะ เออ เฮ้ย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  ก็แปลกๆกว่าตีนี้แปลกๆดูดิมันล็อกกูไม่ไปไหนนั่นแหละ แปลกปะ โทษทีโทษทีโทษที คันเมื่อกี้แม่งมีตดด้วยนะคนดูคำว่าตดในวงการรถเนี่ยคือเวลาขับอ่ะมันจะเป็นเสียงแบบปะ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  เขาเรียกว่าตดรถขี้ไม่มีรถขี้ไม่มีนะ เชี่ย เนี่ยตด เนี่ยกดชิปมันตดไปคนดู interior เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย เนาะโอ้แม่งลง detail เป็นสี metallic ด้วยนะคนดู เห็นปะ แม่งลง detail เป็นสี metallic ด้วย นี่ครับล้อทองแล้วก็แม็ก จริงๆแค่นี้ผมว่าเหลือแล้วนะคันนั้นมีสปอยเลอร์ด้วยคันนี้ไม่มีแต่ตดคล้ายๆกัน ทำบุญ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 
在外边。
ทำบุญทำบุญ
มันเด็ด
上来了，两个。
来过来。
เชี่ย แต่50 ล้าน เพื่อนตายห่างหมดละ แจ๊ะใส่กูเด็ก จี้ปากใส่กูอีก พอ มาเอาจริงเล่นจริงจังหน่อยทำไมไม่เอามาจอดข้างหน้านะอ๋อเดี๋ยวนี้ไว้จอดเครื่องบินครับ ดากุ
Đây có berry pin cây nhá.
ดีกว่า
Đi bo sớm rồi. Bo xấu ấy.
เสียงหึ่ม เฮีย เพิ่งเห็นหน้าไฟติดตูดเลยอะแชทโอ้โหเอาแช่ รถสปอร์ตเอาแช่ คันนี้แหละของแท้คนดู อ๋อแป๊บนึงนะคนดูไม่ได้เล่นนาน เมา
Trên đầu cái quá
Go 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 go.
Go go move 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 move.
โอเคโอเค
Thấy nghe tiếng 29 chạy qua ba.
ไม่รถมันบางจังวะ รถมัน
Rồi.